การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
สวัสดีค่ะทุกคน
หน้าหลักปุ่มหน้าต่าง Home screen หน้าที่1จาก 3 การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อปลดดาว
วันนี้นะคะ เราก็ จะไปดูนะคะ เกี่ยวกับ การใช้ <coughs> talk back voice over กันนะคะเพื่อนๆ
โอ้ย
หน้าที่2จาก2
วันนี้จะลองใช้
การตั้งการตั้งค่า
talk back voice over ให้ดูกันนะ
การตั้งค่า
เป็นตัว over ของจริงเลยนะ
การเชื่อมหมดเสียงและการสั่น
ต้องยกคนที่เขาชอบให้กับน้องมังกรสุภกิจนะคะ
การแจ้งเตือนการแจ้งเตือนคุณภาพความสว่าง
ไม่รู้เขาทำยังไงของเขาเหมือนกันนะคะ
วอลเปเปอร์ การตั้งค่าค้นหาการตั้งหน้าจอหลักล็อกหน้าความปลอดภัยตำแหน่งความปลอดภัยและ
เดี๋ยวไปเปิดในแอปที่ติดตั้งกันนะคะ
การดูแลอุปกรณ์แอปการจัดการทั่วไปการช่วยแนะนำเปลี่ยนซอฟต์แวร์ดาวน์การช่วย
ใครรู้ว่ามันทำยังไงก็บอกกันด้วยนะ
หาตำแหน่งขึ้นการช่วยเหลือค้นหาแนะนำจาก10การโต้ตอบและตัวช่วย3จาก10ตัวช่วยการตั้งค่าขั้นสูงแอปที่ติดตั้ง13
ไป
แอปที่ติดตั้ง
talk back over ตัวที่เรามีนี่คือมันปกติมากเลย
ใช้งานอยู่ทาง อนุญาตให้ดูและใช้เพื่อการติดตั้งปุ่มปฏิเสธปุ่มอนุญาตปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานทาง Voice over iOS 15หยุดทำงานอยู่เรื่อยๆ
มัน
หาตำแหน่งขึ้น ทางใช้งานอยู่ทางการตั้งค่าสอบเกี่ยวกับ หาตำแหน่งขึ้นปุ่มไม่อยู่ การ
ลองปิด talk back กันนี้กัน เนาะว่า over ไปไหน
แอปที่ติดตั้งหาตำแหน่งขึ้นแอปที่ติดตั้ง Voice access การเข้าถึงด้วยสวิตช์การเข้าถึงด้วยสวิตช์การแจ้งเตือนเสียงเมนูการเข้าถึงพิเศษเลือกเพื่อให้อ่านปิดเลือกเพื่อโปรแกรมอ่านหน้าหาตำแหน่งแอปที่ติดตั้ง การเข้าถึง Voice access Talk back. Talk back. Look out. Talk back. 3จาก14 Talk back. Talk back. ทาง Talk ใช้งานอยู่ทาง Talk การตั้งค่าใช้งานอยู่ Talk back. Talk back. สวิตช์ปิดปุ่ม Talk back. ปิดปุ่ม Talk back. ทาง Talk เปิดอนุญาตให้ดูและใช้เพื่อดูและใช้เพื่อการติดตั้งปุ่มปฏิเสธอนุญาตปุ่ม Talk back. Talk back. ทาง Talk การตั้งค่า2เกี่ยวกับ หาตำแหน่งขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ การแตะสองการตั้งค่า2จาก10 ในรายการ 4รายการ
เดี๋ยวเพื่อนๆ talk back voice over ไปไหนเนี่ย
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน เกี่ยวกับ Talk หาตำแหน่ง Talk back Talk back
ถ้ามันยังใช้ได้อยู่เลยไม่ใช่หรอ
การ Talk back
อ่ะอันนี้ลองปิด talk back นี้มานะ เฮ้ยแล้วไหนวะโอ้ยเราเพื่อน เป็นไร
ก่อน
ทางใช้งานอยู่ทาง Talk back ทาง
ก่อน
Talk back
ไก่บาร์บีคิวมึงจะกินมากหรืออุ่น
Talk back ปิดปุ่ม
กิน
Talk back หา Talk back หา ตำแหน่งขึ้นปุ่ม
หรือเราเปิดผิดอัน
แอปที่ติดตั้ง Lookout Talk Talk back Talk back
นี่หรอ
Talk back Talk back
กดตาดิกูจะตัดนิ้วมึงเหี้ย
ใช้งานอยู่ อนุญาตให้ ดูใช้ดูและใช้เพื่อติดตั้งโลการติดตั้งปุ่มปฏิเสธอนุญาต การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
นี
Talk back.
่ วะ
กดค้างที่
Talk back.
ใช้งานอยู่การตั้งค่าการแตะสองครั้งเพื่อเกี่ยวกับ
Talk back.
เฮ้ยทำไม
Talk back.
เสียงมันช้าอย่างนี้
อธิบายและอ่านออกเสียงรายการต่างๆกลับปุ่มอยู่นอก
เมื่อกี้เปิดผิดอันเหรออุ้ย
แอปที่ติดตั้งหาตำแหน่งขึ้น
เสียงโคตรช้าเลย
การช่วยเหลือการเข้าถึงหาตำแหน่งขึ้น
อุ้ยทำไมอะไรเสียงมันช้าอย่างนั้น
การตั้งค่าค้นหากลับปุ่ม
One UI Home X.
ยี่
หน้าที่หนึ่งจากสองหน้าที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งจากสองหน้าที่สองจากหน้าที่สองจากสอง
I'd like to smart
ยี่เสียงโคตรช้าเลย
smart me setting voice per voice per robe
ปรับอลิสันด่วนครับ
Alice Alice value speech
50%ตัวควบคุมการค้นหา
voice
50%ตัวควบคุมการค้นหา
เนี่ย
voice
ไม่มีส่วนไม่มีส่วนหัวไปไม่มีส่วนหัวก็หน้า
voice pitch voice
50%ตัวควบคุมการค้นหา
voice model premium high V.
2 2 100%ตัวควบคุมการค้นหา 100%ตัวควบคุมการค้นหาส่วนหัวไม่มีลิงก์ก่อนหน้าไม่มีลิงก์ก่อนหน้าตัวควบคุม
เดี๋ยว
100%กลับปุ่มอยู่นอกไม่มีควบคุมก่อน 100% 100%ตัวควบ 100%ไม่กลับปุ่มอยู่นอกรายชื่อ
ว้าว
100%ตัวควบ 52%ตัวควบ หน้าต่างกำลังหลายแอปพลิเคชันใช้ไมโครโฟนของคุณอยู่5:48 นาทีวันจันทร์ที่26สิงหาคมการตั้งค่าปุ่มเปิดใช้งานอยู่กลับปุ่ม
โอเคอลิสันมันเร็วขึ้นนะแต่มันเป็นนี้
อังกฤษสหรัฐอเมริกา 100%ตัวควบคุมการค้นหาส่วนหัวตัวค่าเริ่มต้น 100%ตัว
เห็นไหม มันปัดไม่ไปวะเนี่ยเดี๋ยว
กลับปุ่มอยู่นอกรายชื่อ ไทยไทย อังกฤษอักขระคำบรรทัดตัวหน้าส่วนหัว ตัวควบคุมค่าเริ่มต้นตัวควบคุมไม่มีควบคุมถัดไปกลับปุ่ม ค่าเริ่มต้นอักขระค่าเริ่มต้น
หืม
อังกฤษสหรัฐอเมริกา การแจ้งเตือน กลับปุ่ม
โอเคครับ ตัวนี้เป็นแค่ตัวคำแบบก็ว่าที่เราไปแจกในนี้มันจะเป็นแบบนี้นะแต่ว่า
กลับปุ่ม
ผมว่าไม่ใช่เสียงนี้นะทุกคนนี่มันเป็นเสียง
2 1การแจ้งเตือน
Smart Voice นะคะที่เราเอามาใช้
การดำเนินการ หน้าที่1จาก2ไม่ได้เลือก
นะคะเพื่อน
หน้าที่1 จาก2ไม่ได้หน้าที่ค้นหา
ไม่ต้องกลัวเสียงเหมือนเราเพื่อนใช้ Smart Voice ตัวไหนอยู่ก็ใช้ได้นะมันจะไม่เปลี่ยนแน่นอน รับประกันได้เลยนะครับ
เมื่อวานมี4.83 5:47บันทึก
และวันนี้นะคะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
คลิปของเราก็ได้จบแล้วการทดลองให้ใช้ดูปล่อยบนป่วงวันนี้แล้วก่อนเราไปโรงเรียนเราก็มาอ่านคลิปเนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะฝากทุกคนติดตามด้วยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ